สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงษ์สุขหิรัญพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Night TV นะครับ วันนี้สรุปล่าสุดกรณีปอท. ขอข้อมูลจาก Line Chat นะครับ แอปแชทชื่อดังจากญี่ปุ่นครับ ล่าสุดออกมาแล้ว ผลเป็นยังไงไปฟังกันเลย จากกระแสข่าวดังวานนี้นะครับโอ้โหตื่นเต้นตกใจกันไปใหญ่กับผู้ใช้แอป Line นะครับโปรแกรมสนทนาดังบนสมาร์ทโฟนนี่ปัจจุบันนี้คนไทยกว่า 15 ล้านคนนะครับเปิด Account บัญชีการใช้งานกับบริษัท Line Naver ประเทศญี่ปุ่นนะครับต้องยอมรับเลยว่าแอปนี้ดังมากนะครับแต่ด้วยความห่วงใยนะครับจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.หน่วยงานนี้นี่มีบทบาทมากนะครับในการตามติดอาชญากรต่างๆเนี่ยที่ใช้เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะครับขอจะตรวจสอบ 4 กลุ่มที่มีแนวโน้มได้กัน 1 ค้าอาวุธเถื่อน 2 ค้ายาเสพติด 3 ค้าประเวณี และ 4 ค้าของปลอมละเมิดลิขสิทธิ์นี่ในการที่จะตรวจสอบ chat log หรือว่าบันทึกการสนทนาโอ้โหคนไทยที่อ่านข่าวนี่ตื่นเต้นตกใจกันใหญ่นะครับคิดว่าตำรวจจะมาขอดูแบบ real time คือตรวจสอบเลยว่าการพิมพ์แต่ละครั้งเนี่ยมีคำพูดอะไรที่ส่อไปในทางการก่ออาชญากรรมหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ได้เป็น real time ขนาดนั้นนะครับเป็นการขอ chat log ก็คือประวัติการสนทนานั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับบริษัท Naver ตัวแทนในประเทศไทยนะครับก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่า ยังไม่ได้รับหนังสือร้องขออย่างเป็นทางการ แล้วก็จะไม่ให้ข้อมูลนี้นะครับเนื่องจากว่าข้อตกลงในทางใช้งานของผู้ใช้ไลน์เนี่ยบอกว่าจะเก็บข้อมูลนี้ไว้เป็นการส่วนตัว เว้นแต่มีการร้องขอจากศาลหรือทางกฎหมายนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ามีการกระทำความผิดแล้วขอไปทาง Naver ก็จะส่งให้นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราต้องระลึกไว้นะครับว่าการกระทำบนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยมีการบันทึกไว้ทั้งหมดครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน IconMemo เป็นแอปสำหรับจดข้อความสั้นๆ เอาไว้เตือนความจำแหมพูดมาถึงแค่นี้หลายคนอาจร้องว่าแอปประเภทนี้มันเยอะแยะไม่เห็นน่าสนใจเลย แต่สิ่งที่แตกต่างจากแอปอื่นจาก IconMemo คือสามารถแปลข้อความที่เราต้องการแจ้งเตือนไว้เป็นไอคอนบนหน้า home screen ว้าววิธีการใช้งานเพียงแค่เลือกลายไอคอนและเขียนข้อความที่ต้องการให้แจ้งเตือนไว้บนไอคอนที่เราสร้างขึ้นเพียงเท่านี้ตัวหนังสือก็จะไปโผล่บนไอคอนโดยอัตโนมัติที่สำคัญแอปยังสามารถ sync ข้อมูลเข้ากับ Evernote แอปดังในการจดบันทึกอีกด้วยโหลดฟรีบน iOS IT News โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม TOT ได้มีพิธีเปิดโครงการ ICT Free Wi-Fi by TOT โดยมีนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นประธานในพิธี ซึ่งโครงการนี้จะทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จากโครงข่ายของ TOT ที่มีครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศ
โดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศได้มอบหมายภารกิจเนี่ยนะครับให้กับบริษัท TOT ในการเป็นผู้ติดตั้ง Access Point จำนวน 150,000 จุดทั่วประเทศนะครับ ภารกิจดังกล่าวเนี่ยก็จะยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะ
โครงการ ICT Free Wi-Fi by TOT นี้ได้ติดตั้งจุดให้บริการไปแล้วกว่า 10,000 จุด และตั้งเป้าให้ครบ 150,000 จุดทั่วประเทศ ภายในปี 2557 และคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการรวมทั้งสิ้น 7,500,000 คนต่อปี พร้อมเปิดให้บริการฟรี Wi-Fi ได้ในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ โดยกำหนดความเร็วในการใช้งาน 2 เมกะบิตต่อวินาที ต่อ Access Point ใช้งานพร้อมกันไม่เกิน 15 คน ระยะเวลาใช้งานได้ครั้งละไม่เกิน 20 นาที หรือ 2 ชั่วโมงต่อวัน อายุการใช้งาน 6 เดือน การเปิดใช้งานสำหรับประชาชนทั่วไปใช้เลขที่บัตรประชาชน และชาวต่างชาติใช้เลขที่หนังสือเดินทางครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าแอปผู้ให้บริการต่างประเทศเนี่ยจะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการไทยหรือไม่อย่างไร แต่เรื่องนี้สอนเราว่าทุกอย่างที่คุณทำไปบนเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีการบันทึกข้อมูลทั้งหมดนะครับทำผิดอย่าเผลอครับ สวัสดีครับ